มาบัดนี้ฝนแล้งเขาแห้งตายป่าถูกทำลายต้นไม้ถูกโค่นลงพื้นดินแยกแตกเป็นผุยผงน้ำแห้งลงเพราะป่าถูกทำลายน้ำแห้งลงเพราะป่าถูกทำลาย มาบัดนี้ฝนแล้งเขาแห้งตายป่าถูกทำลายต้นไม้ถูกโค่นลงพื้นดินแยกแตกเป็นผุยผงน้ำแห้งลงเพราะป่าถูกทำลายน้ำแห้งลงเพราะป่าถูกทำลายมองทุ่งนาข้าวกล้าก็แห้งตายวัวควายหายล้มตายแทบหมดสิ้นหมู่ชาวนาน้ำตาต้องไหลรินประเทศเป็นหนี้สินเพราะป่าถูกทำลาย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเวทีท้องถิ่นนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 12 มิถุนายน 2558 ค่ะ วันนี้เราเริ่มกันด้วยเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะ ที่เริ่มเข้าขั้นวิกฤตของไทยกันแล้ว อย่างที่เขื่อนสิริกิติ์นี้ต้องบอกว่าปริมาณน้ำเหลือน้อยเต็มที เหลือใช้เนี่ยแค่เพียง 40 วันเท่านั้นเองค่ะ ทางคุณสุเทพเลิศศรีมงคลผู้อำนวยการเขื่อนสิริกิติ์นะคะ ออกมาบอกแล้วว่าเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยถือได้ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สามารถเก็บกักน้ำได้ในปริมาณที่สูงถึง 9,500 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในอ่างมีเพียงกว่า 3,600 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเอง ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยละ 38.50 แต่น้ำที่พร้อมใช้งานเนี่ยกลับมีเพียง 811.60 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 12.19 ของความจุอ่าง ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเกษตรกรผู้ใช้น้ำบริเวณท้ายเขื่อน ทางคณะอนุกรรมการเขามีการปรับแผนการระบายน้ำตามความเหมาะสมเข้าสู่ฤดูฝนและฤดู ปลูกนาปีประจำปี 2558 แล้วนะคะ โดยได้มีการปรับแผนการอย่างภาคกลาง และยังเป็นการช่วยผลักดันน้ำเค็มออกไปด้วย และยังมาใช้ในการอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในฤดูการทำนาปี ส่วนปริมาณน้ำที่ลดต่ำ สังเกตเห็นได้แล้วนะคะที่บริเวณเหนือประตูระบายน้ำของเขื่อนสิริกิติ์ที่ตอนนี้จะเห็นว่ามีเนินดินเนี่ยขึ้นมาอย่างชัดเจนเลย ก็ถือว่าสถานการณ์ตอนนี้ภาพรวมน่าเป็นห่วงออกถึงภาวะใกล้วิกฤตน้ำในระดับต่ำสุดแล้ว ถ้าหากฝนไม่ตกลงมาอีกเนี่ยก็คาดว่าน้ำที่นี่จะใช้ได้เพียงแค่ 40 วันเท่านั้น ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะที่อุตรดิตถ์ก็มีการประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติแล้งเนี่ย8อำเภอด้วยกันก็มีอำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอพิชัยอำเภอน้ำปาดอำเภอฟากท่าอำเภอลับแลอำเภอตรอนอำเภอท่าปลาแล้วก็อำเภอทองแสนขันจากการสำรวจก็พบว่ามีประชาชนในพื้นที่อุตรดิตถ์ขาดแคลนน้ำแล้วกว่า 62,000 ครัวเรือนซึ่งเบื้องต้นทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้นำน้ำออกไปแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนแล้วค่ะ ส่วนที่ลำตะคองก็เช่นเดียวกันนะคะต้องประสบกับวิกฤตเหลือน้ำใช้การได้เพียง 19% เท่านั้นเองค่ะตามภาพที่เห็นนี่เลยนะคะทางคุณชิดชนกสมประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 8 ได้ออกมาเปิดเผยถึงปริมาณน้ำกักเก็บภายในอ่างเก็บน้ำหลักทั้ง 5 แห่งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้บอกว่าตอนนี้มีปริมาณเก็บเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 34% ของความจุทั้งหมดเท่านั้นเองซึ่งถือได้ว่าเป็นปริมาณน้ำที่เหลือน้อยในรอบหลายสิบปีโดยอ่างเก็บน้ำที่ทางชลประทานเป็นห่วงมากที่สุดก็คืออ่างเก็บน้ำลำตะคองค่ะเพราะว่าตอนนี้มีปริมาณน้ำเหลือใช้การอยู่ที่ประมาณ 62 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 19.78% ของความจุแต่ทางอ่างเก็บน้ำลำตะคองก็ยังมีการจะส่งปริมาณน้ำเพื่อทำการรักษาระบบนิเวศและการอุปโภคบริโภคเฉลี่ยเนี่ยทุกวันนี้อยู่ที่วันละ 700,000 ลูกบาศก์เมตรคือตั้งแต่เขื่อนลำตะคองไปจนถึงลำน้ำมูลผ่านทั้งหมด 5 อำเภอด้วยกันก็มีอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสออำเภอเมืองและอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นระยะทางกว่า 120 กิโลเมตรค่ะ ส่วนสถานการณ์ปริมาณน้ำภายในอ่างเก็บน้ำหลักอีก 4 แห่งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานั้นนะคะอย่างที่อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัยปริมาณน้ำตอนนี้มีอยู่ 29 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 26% อ่างเก็บน้ำลำแชะอำเภอคอนบุรีมีปริมาณน้ำ 98 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือเป็น 36% อ่างเก็บน้ำมูลบนอำเภอคอนบุรีตอนนี้มีปริมาณน้ำที่ 55 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 39% และที่อ่างเก็บน้ำลำปลายมาศอำเภอเสริงสางมีปริมาณน้ำตอนนี้อยู่ที่ 51 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 53% ค่ะ และจากภาวะภัยแล้งนะคะตอนนี้ มีบางพื้นที่ค่ะกำลังเกิดปัญหาขึ้นอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของน้ำเค็มทะลักนะคะตอนนี้กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกซึ่งอำเภอองครักษ์นี้นะคะก็มีอยู่ 4 ตำบลด้วยกันคือตำบลทรายมูลตำบลบางลูกเสือตำบลองครักษ์และตำบลบางสมบูรณ์ค่ะกำลังประสบปัญหาหนาแล้งไม่สามารถปลูกข้าวในฤดูกาลปลูกข้าวนาปีได้หลังจากประสบปัญหาน้ำในลำคลองเนี่ยมีความเค็มเนื่องจากน้ำจากแม่น้ำบางปะกงซึ่งเป็นเขตติดต่อไหลทะลักเข้ามาในพื้นที่เหตุก็เนื่องมาจากว่าปริมาณน้ำในเขื่อนขุนด่านปราการชนเนี่ยมีปริมาณน้ำเหลือน้อยอยู่ที่8% ของความจุเขื่อนเท่านั้นเองทำให้จากเดิมเนี่ยที่เคยส่งน้ำได้วันละ1ล้านลูกบาศก์เมตรก็เหลือเป็นเพียงส่งน้ำได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ซึ่งก็จะสามารถส่งน้ำได้อีกเพียง 20 วัน น้ำก็จะหมดแล้วนะคะทำให้เกษตรกรชาวนาในพื้นที่ตำบลบางสมบูรณ์เขาต้องแก้ปัญหาด้วยการพลิกผืนนาจะเคยปลูกข้าวเนี่ยมันแห้งแล้งมากก็เปลี่ยนมาเป็นการทำเป็นบ่อปลาบ่อกุ้งแทนเพราะว่าน้ำตอนนี้มีค่าความเค็มถึง 10 PPT ไม่สามารถนำน้ำที่มีค่าความเค็มขนาดนี้มาทำการเกษตรได้แต่ว่าสามารถที่จะนำไปเลี้ยงปลาหรือว่ากุ้งได้ที่ตำบลบางสมบูรณ์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเรื่องน้ำเค็มมากที่สุดกระทบในเรื่องระบบน้ำประปาในพื้นที่ที่จะไปใช้ทำน้ำประปาให้กับประชาชนด้วยนะคะซึ่งระบบประปาของบางสมบูรณ์เนี่ยเป็นประปาระบบผิวดินไม่สามารถเจาะน้ำบาดาลได้หากจะแก้ไขปัญหาน้ำเค็มในพื้นที่นี้ก็ต้องรอปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาเพียงอย่างเดียวคือถ้าหากมีปริมาณฝนตกและน้ำในเขื่อนมากพอก็จะช่วยดันน้ำเค็มออกไปจากพื้นที่ได้ค่ะ พักสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับเวทีท้องถิ่นค่ะ กลับมาติดตามกันต่อกับเวทีท้องถิ่นช่วงนี้นะคะไปกันที่เรื่องราวของชาวบ้านแประที่จังหวัดสตูลค่ะเขาออกมาร้องนะคะขอความเป็นธรรมขอให้ยุติคำสั่งย้ายครูที่เขาเรียกว่าเป็นครูเป่าบุญจิ้นของชุมชนค่ะก็นำมาโดยคุณอารีรัตน์เรมหลีนะคะเป็นตัวแทนชาวบ้านชุมชนบ้านควนเกที่จังหวัดสตูลเข้ามาพร้อมกับชาวบ้านกว่า50คนเดินถือป้ายแล้วก็ยื่นหนังสือต่อคุณสนั่น ณนุวงศ์หัวหน้าสำนักงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสตูลที่ศาลากลางจังหวัดหลังจากไม่ได้รับความสนใจจากทางสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาที่ปล่อยให้รอร่วม2ชั่วโมงเลยในการขอพบแล้วก็ยื่นเรื่องขอความเป็นธรรม ก็สืบเนื่องมาจากว่าทางสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาจังหวัดสตูลได้ออกคำสั่งให้มีการโยกย้ายนายสุธานีเพชรทองหรือว่าครูแดงอยู่ที่โรงเรียนบ้านควนเกของชาวบ้านเนี่ยออกจากพื้นที่โดยมีการกล่าวหาค่ะว่ามีพฤติกรรมขัดแย้งกับชาวบ้านซึ่งทางชาวบ้านก็บอกว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงชาวบ้านไม่เคยมีข้อขัดแย้งและคุณครูสุธานีก็ไม่เคยสร้างความแตกแยกกับชาวบ้านด้วยซึ่งชาวบ้านเห็นว่าเป็นข้ออ้างในการโยกย้ายและก็เชื่อว่าสาเหตุที่โยกย้ายเนี่ยเพราะทางโรงเรียนมีข้อขัดแย้งกันเองภายในแล้วก็นำชื่อชาวบ้านมาเป็นเครื่องมือชาวบ้านเขาเลยมีการยื่นเรื่องข้อเรียกร้องขอให้ระงับคำสั่งย้ายเพื่อตรวจสอบก่อนและต้องการให้นางสิริพรคุณสนองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนเกเนี่ยย้ายออกจากพื้นที่ไปแทนค่ะ ซึ่งทางคุณสนั่นนะคะหลังจากออกมารับหนังสือจากชาวบ้านก็บอกว่าจะรับเรื่องนี้แล้วก็เสนอไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทันทีพร้อมกับสืบสวนหาข้อเท็จจริงด้วย เบื้องต้นก็จะนำเรื่องนี้ส่งให้เขตพื้นที่ประถมศึกษาพิจารณาก่อนส่วนเรื่องคำสั่งย้ายตรวจสอบจากเอกสารเบื้องต้นก็พบว่าได้มีคำสั่งออกไปแล้วตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ทางคุณครูสุธานีเองก็คงต้องปฏิบัติตามคำสั่งชั่วคราวไปก่อนจนกว่าจะมีการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบพิจารณาเรื่องนี้ไม่ถึงเดือนค่ะ กลับมาเรื่องของภัยแล้งกันต่อนะคะอย่างที่สุพรรณบุรีตอนนี้ชาวนาที่นั่นเขามีการเปิดศึกแย่งน้ำสูบน้ำทำนากันแล้วค่ะก็เป็นกลุ่มชาวนาในอำเภอดอนเจดีย์อำเภอสามชุกอำเภอศรีประจันประมาณ300คนเข้ามานัดรวมตัวกันที่บ้านโพสีอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีหลังเกิดปัญหาข้อขัดแย้งแย่งกันสูบน้ำทำนาก็ทำให้พื้นที่ท้ายคลองเนี่ยไม่ได้รับน้ำอย่างทั่วถึงในขณะที่ชลประทานได้ทยอยปล่อยน้ำให้ชาวนาได้ทำนาปีเป็นช่วงที่2แล้วนะคะก็เริ่มจากคลองมะขามเท่าอู่ทองคลองท่าว่าผ่านพื้นที่อำเภอสามชุกอำเภอศรีประจันในพื้นที่ระบบชลประทานส่วนพื้นที่สูงนาดอนที่น้ำยังเข้าไม่ถึงเนี่ยชาวนาอีกหลายคนตอนนี้ทำได้เพียงไถดินตากแดดรอน้ำฝนมาช่วยเท่านั้นเองค่ะ โดยก่อนหน้านี้กรมชลประทานได้มีการออกประกาศเตือนตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาขอให้เกษตรกรลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยชะลอปลูกข้าวออกไปก่อนเพราะว่าไม่มีน้ำให้เพาะปลูกเนื่องจากฝนตกน้อยน้ำในเขื่อนลดลงหวั่นว่าจะเกิดการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาภาคกลาง 6 จังหวัดก็มีที่ชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาและปทุมธานีค่ะ ต่อกันเลยนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะที่นั่นเขามีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ส่งเสริมประชาธิปไตยตั้งแต่ยังเป็นเด็กนักเรียนค่ะ เป็นที่โรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมนะคะที่นี่เขามีพิธีเปิดการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนปีการศึกษา 2558 เพื่อให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้เห็นคุณค่าของระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติปี 2542 ให้มีความรู้ความเข้าใจส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการพัฒนาโรงเรียนเป็นกระบวนการในการพัฒนาศักยภาพการเป็นผู้นำและก็ผู้ตามที่ดีมุ่งเน้นให้นักเรียนเนี่ยได้ซึมซับคุ้นเคยกับบรรยากาศเป็นประชาธิปไตยความสงบสุขในสังคมเริ่มตั้งแต่ระดับครอบครัวโรงเรียนชุมชนและก็เห็นความสำคัญด้วยต่อการพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้เติบโตขึ้นเป็นพลังที่เข้มแข็งในการสร้างสรรค์ความเป็นประชาธิปไตยซึ่งการจัดเลือกตั้งครั้งนี้ก็ยังได้รับการสนับสนุนเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งด้วยมาจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดพิษณุโลกเป็นกระบวนการลงคะแนนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะคุณสมบัติก็คือข้อมูลเนี่ยโปร่งใสใช้งานง่ายรู้ผลไวเปลี่ยนจากการกากบาทมาเป็นกดแทนค่ะ ต่อที่สกลนครนะคะจากภาวะอากาศร้อนอบอ้าวตอนนี้ส่งผลดีต่อเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงทั้งหลายเนี่ยเรียกได้ว่าสร้างเงินสร้างรายได้ดีเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะอย่างที่ถนนสายอำเภอวาริชภูมิอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครได้ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นมีเพิงพักขายของจำนวนมากตั้งเรียงรายอยู่2ฟากฝั่งไม่ต่ำกว่า10ร้านมองเข้าไปนะคะว่าเขาขายอะไรนี่แหละค่ะมะม่วงมีทั้งมะม่วงสุกแล้วก็มะม่วงดิบนำมาจัดวางเรียงรายขายกันอยู่ค่ะใครสัญจรไปมาก็ได้แวะเวียนไปเลือกซื้อกันได้ อย่าง แม่ค้าท่านนี้นะคุณแดงสัทธาบุตรบอกว่าช่วงนี้เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงนาทีทองเลยก็ว่าได้เนื่องจากเป็นฤดูกาลของมะม่วงที่ติดดอกออกผลโดยเฉพาะอากาศที่ร้อนก็ยิ่งทำให้มะม่วงออกผลมากกว่าปกติก็ส่งผลให้มีมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยป้อนเข้าสู่ตลาดจำนวนมากชาวบ้านที่นี่เขาจะนำมะม่วงมาจำหน่ายวางขายตามเส้นทางดังกล่าวก็จะมีประชาชนแวะเวียนมาจอดซื้อขายกันเป็นจำนวนมากมะม่วงที่ขายดีที่สุดเนี่ยเป็นมะม่วงสุกพันน้ำดอกไม้ค่ะอย่างร้านของตนเองเนี่ยเฉพาะขายมะม่วงริมทางก็สร้างรายได้แล้วไม่ต่ำกว่าวันละ 3,000 บาทเลยทีเดียว พาไปที่นี่กันต่อเลยนะคะที่ตลาดนัดชุมชนดอนคานตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะซึ่งตลาดนัดที่นี่ถือได้ว่าเป็นโครงการตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้เป็นโครงการตามนโยบายรัฐบาลในการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมแล้วก็สร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐโดยเร่งสร้างโอกาสอาชีพและการมีรายได้ที่มั่นคงมีการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพทักษะฝีมือให้มีมาตรฐานยกระดับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรผลิตภัณฑ์ของชุมชนและก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพทางการเกษตรกลุ่มผู้ผลิตสินค้าโอท็อปด้วยซึ่งปัจจุบันนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องสถานที่จัดจำหน่ายเนี่ยไม่ทั่วถึงและก็ไม่มีสถานที่ขายอย่างถาวรด้วย สำหรับการจัดตลาดนัดชุมชนครั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าโดยตรงไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางภายในงานเขามีการจัดนิทรรศการการสาธิตการประกอบอาชีพการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าเกษตรและสินค้าชุมชนซึ่งตลาดนัดที่นี่เนี่ยจะเปิดให้บริการในช่วงเย็นไปจนถึงค่ำนะคะทุกวันอังคารค่ะไปกันได้เลยที่ตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะเดี๋ยวเราพักกันอีกช่วงหนึ่งนะคะช่วงหน้ามาติดตามกันต่อใน Insight ท้องถิ่นค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ Insight ท้องถิ่นวันนี้จะพาไปร่วมพิธีไหว้ครูของโรงเรียนอนุบาลชัยนาทค่ะที่นั่นเขาไม่ได้ใช้พานดอกไม้จะใช้เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เมื่อเจอดอกไม้ ในสวนงดงามตระการ ออกดอกกิ่งก้านพุ่มใบสวยงามตา ส่งกลิ่นอบอวนหอมไกลเจ้ากลิ่นบุพา หวนคิดขึ้นมา คงมีใครใส่ใจดูแล คนหนึ่งคนนั้น ปลูกปั้นแบ่งเติมเสริมแต่ง ทุ่มเทเรี่ยวแรง รดน้ำใส่ปุ๋ยเยียวยา กว่าคนหนึ่งคน งอกงามเหมือนเช่นพฤกษา กว่าจะเดียงสา มีปัญญาได้ดีเพราะครู อยากขอบคุณ คุณครูผู้เป็นตำนาน ก้มกราบกรานคุณครูผู้มีคุณค่า ไม่ลืมเลือน พระคุณที่ศิษย์ใฝ่หา ให้สิ่งล้ำค่า เป็นวิชาติดตัวสืบไป ประณีตบรรจง มั่นคงสม่ำเสมอ ประสบพบเจอ ได้เห็นได้ยินเรื่อยมา ประดิษฐ์ประดอย มากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของเรา